Samsung Galaxy Fold สอง นะครับผมถือว่ามีอะไรอัปเกรดมาได้น่าสนใจมากกว่า Galaxy Fold หนึ่ง ค่อนข้างเยอะทีเดียว เดี๋ยววันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ ครับหลังจากที่ Samsung ได้ทำการเปิดตัว Galaxy Note ยี่สิบ แล้วก็ Note ยี่สิบ Ultra แล้วก็ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ไปนะครับ ในงานนะครับก็มีการเปิดตัว Galaxy Fold สอง ด้วยนะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่า Samsung จะรีบอัปเกรดขนาดนี้นะครับ ในปีที่แล้วเนี่ย Samsung ถือว่าเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกลางปีนั่นคือ Samsung Galaxy Fold ตัวแรกนะครับผมออกมานะครับก็ถือว่าหน้าตาเนี่ยมีจุดหลายจุดนะครับที่มันดูแปลกตาในรอบนี้ครับผมคิดว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่น่าเชื่อว่า Samsung เนี่ยจะอัปเกรดใน Samsung Galaxy Fold ให้มันดูแบบว่าเกลาจนมันลงตัวได้ขนาดนี้ ซึ่งเดี๋ยวตี๋โอมาพูดถึงดีไซน์ให้ฟังว่ามันเกลาอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนที่ไปฟังกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel นี้ให้ด้วยกันละกันนะครับผมจะได้มาเจอตี๋โออัปเดตในเรื่องของมือถือ Android กันแบบนี้นะครับผมในเรื่องของดีไซน์นะครับผมตัวก่อนหน้านี้เนี่ยตัวโฟแรกนะครับที่หน้าจอตรงนี้นะครับตัวหน้าจอของด้านหน้านะครับผมนี่ต้องพูดถึงหน้าจอด้านหน้าก่อน หน้าจอด้านหน้านะครับจะมีหน้าจอที่เล็กกว่านี้เยอะเลยนะครับผมในรอบนี้เนี่ยดีไซน์ของ Samsung Galaxy Fold สอง ตัวนี้เนี่ยหน้าจอเขามาให้มาเต็มเต็มขอบเลยเหมือนกับเป็นมือถือเครื่องหนึ่งเลยนะครับเหมือนกับมือถือที่ลักษณะทรงเรียวๆยาวๆนะครับตัวรุ่นก่อนเนี่ยจะเหลือพื้นที่ด้านบนกับด้านล่างไว้ค่อนข้างเยอะ พอมารุ่นนี้เนี่ยดีไซน์เต็มขอบเต็มตาแถมไม่พอนะครับมีกล้องเจาะรูเป็นแบบว่า Infinity O นะครับผมเป็นเจาะรูแบบนี้เนาะก็ทำให้ดูดีไซน์สวยกว่าเดิมค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับกลับมาดูที่ดีไซน์ด้านหลังของตัวด้านเขาเรียกที่ด้านหลังของด้านหน้า <laughs> จะเรียกงั้นได้ไหมที่ด้านหลังของด้านนอกก็แล้วกันนะครับผมก็จะเป็นดีไซน์แบบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อาจจะนูนๆมาเหมือนกันกับ Galaxy Note เนาะดูแล้วเนี่ยก็เหมือนช่วงนี้ปีนี้ชินตากับดีไซน์นี้ของ Samsung นะครับที่ด้านบนกับด้านล่างนะครับก็จะมีลำโพงนะครับผมมีลำโพงให้สองด้านนะครับถ้าวางแนวนอนไว้อย่างเงี้ยมันจะเป็นเสียงแบบดีไซน์แบบสเตอริโอเนาะแต่ว่าจะไม่มีรูหูฟังแจ็ค สามจุดห้า ให้นะครับผมเหมือนกับรุ่นอื่นๆของ Samsung เนาะที่ด้านล่างนะครับจะเป็นแจ็คแบบรู ยู เอส บี ซี นะครับก็มาตรฐานของ Samsung ณปัจจุบันเนาะดูด้านนอกไปแล้วเนี่ยถือว่าอัปเกรดมาค่อนข้างเยอะกับตัวของ Galaxy Fold แรกนะครับสวยกว่าเยอะมากๆนะครับแต่ว่าดูที่ด้านในก็ถือว่าตกใจกว่าเดิมนะมีการอัปเกรดมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับนี่เปิดออกมานี่ดีไซน์นี่คือจะดูแบบเกลี้ยงเกลามากๆเลยนะครับเกลาจนรู้สึกว่านี่แหละอาจจะเป็นอนาคตของ SmartPhone ที่ระดับแบบ high-end ในอนาคตนะครับผมตอนแรกๆนะต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้นะครับผมจะมี กล้องอยู่ตรงนี้นะครับ กล้องเป็นแถบอยู่ตรงนี้เลยนะฮะของรุ่น Samsung Galaxy Fold รุ่นแรก กล้องมันจะดูอันใหญ่ๆอ่ะ แล้วมันดูแปลกๆนะครับ ในรุ่นนี้นะครับผม คือด้านในเกลี้ยงหมดเลย ทุกอย่างชิดขอบชิดจอหมดเลยนะครับ ดูแล้วมันลงตัวมากๆ แตกต่างกับรุ่นแรก มันจะขัดขัดตานิดหน่อยนะครับ แต่ถามว่ามีกล้องอยู่เหมือนเดิมไหมมีให้ด้วยนะครับผม ถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรมาลกลุงลังตาแล้วนะครับ แต่ว่า Samsung ก็ไม่ได้ตัดออกไป Samsung เขาได้เปลี่ยนกล้องนะครับผมให้มันเป็น Infinity O เหมือนกันนะครับผม เป็นรูแบบว่าเจาะรูไว้สำหรับใส่กล้องตรงนี้เป็นรูเล็กๆนะครับซึ่งดูเนียนและก็กลืนไปกับหน้าจอมากนะครับในรอบนี้ ตี๋โอเนี่ยรู้สึกว่าชอบกับดีไซน์ใหม่และลงตัวมากๆนะฮะซึ่งหน้าจอแบบนี้นะครับก็แน่นอนนะครับตามที่เป็นเขาเรียกว่าตามชื่อเลยเป็น Samsung Galaxy Fold เนี่ยมันคือการที่มันพับหน้าจอได้นะครับตรงนี้หน้าจอของด้านในเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดจุดหก นิ้วนะครับผมเนี่ยเห็นอย่างนี้นะครับผมที่มีขนาดหน้าจออยู่ที่ เจ็ดจุดหก นิ้วแล้วนะครับนอกจากตรงนี้เนี่ยยังจะเป็นเอ่อ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ด้วยนะครับ คืออะไรก็คือหน้าจอที่เข้ากับเนี่ยในรุ่นปีนี้คือเฮิร์ตเนี่ยจะสูงมากๆนะครับผมนั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์สูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เวลาเราเวลาเรา touch อะไรมันก็จะลื่นไหลนะครับ ไม่ใช่แค่แบบมีการปรับดีไซน์อย่างเดียวแต่ไม่ได้ปรับอัตราการ refresh rate อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็มีการใส่พวกอัตราการ refresh rate มาให้ด้วยนะครับผมเออนอกจากจะพับได้แล้วนะครับ ปรับรูในเรื่องของกล้องแล้วนะครับ ยังทำให้มันเข้ากับสมัยนิยมในปี สองพันยี่สิบ ก็คือปรับอัตรา refresh rate ได้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่สงสัยนะครับว่าในเรื่องของเอ่อหน้าจอแบบพับได้แบบนี้ปีที่ก่อนหน้านี้มันก็จะมีกระแสในเรื่องของเอ่อมันจะทนไหมมันจะเป็นรอยพับหรือเปล่านะครับผมในรอบนี้เนี่ย Samsung เขาได้ concern มาได้มากกว่าเดิมนะครับว่าไอการพับต่างๆเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่าเดิม และจากที่ตี๋โอลอง test ดูนะครับ การพับเข้าพับออกในรอบนี้เนี่ย เอาจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าแน่นหนากว่าในรุ่นแรกด้วยนะ เวลาเราพับเข้าพับออกอย่างเงี้ย รุ่นแรกอ่ะมันยังมีความรู้สึกของความยังไม่แน่นเท่าตัวนี้ พอเป็นรุ่นใหม่รู้รู้รู้สึกว่าการพับอะไรต่างๆเนี่ย เวลาเราพับเสร็จเข้ามาปุ๊บแล้วมันดังคลึกแบบแน่นๆ มันการประกอบอ่ะมันแน่น รู้สึกว่าไอตัวชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยถือว่าออกแบบมาได้ดีขึ้นนะครับผมมีการปรับปรุงมากขึ้น ส่วนเรื่องรอยพับนะครับผมตรงนี้ถามว่ายังเป็นรอยอยู่ไหมต้องตอบว่ายังเป็นรอยอยู่นะครับเป็นรอยนี่หมายความว่ามันเป็นรอยพับนะครับผมก็จะมีรอยพับตรงกลาง แต่ว่าในการที่ใช้งานนะครับผมถ้าใช้งานในที่มืดๆเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะครับแต่ว่าถ้าไปอยู่กลางแจ้งเนี่ยรู้สึกแน่นอนว่ามันก็จะเห็นรอยพับสำหรับคนที่กำลังจะซื้อหน้าจอพับได้แบบนี้ Galaxy Fold แบบนี้เหมือนจะเป็นพื้นฐานสำหรับความเข้าใจแล้วว่าถ้าคนที่จะซื้อหน้าจอพับอ่ะจะต้องยอมรับณจุดนี้ว่าว่ามันจะมีรอยพับทุกๆรุ่นของ Galaxy Fold นะครับหรือว่าจะเป็น Z Flip ก็ก็ตามนะครับ Z Flip ที่พับแบบแนวตั้งแนวนอนอย่างนี้นะแนวตั้งแบบปุ๊บแล้วก็มาแบบอย่างนี้นะคือก็เป็นรอยเหมือนกันนะครับผมจอที่ด้านหน้านะครับผมเห็นสวยๆยาวๆแบบนี้นะครับขนาดอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วนะครับผมหน้าจอแบบ AMOLED ของสไตล์ Samsung นะก็จะให้สีสันที่ค่อนข้างสวยงามแต่ว่าไม่ได้รองรับ ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมที่รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็จะมีแค่เฉพาะด้านในเท่านั้นนะฮะถือว่าไปลองใช้งานมาและเป็นตามความรู้สึกจริงนะครับผมดูเรื่องหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังเรื่องสเปคกันบ้างนะครับผมสเปคด้านในของตัว Galaxy Fold สอง ตัวนี้นะครับผมให้มานะครับเป็นชิป Snapdragon แปดหกห้า Plus มาให้เลยนะครับใครอยากได้ชิป Snapdragon ซึ่งหลายคนก็รู้อยู่ดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นชิปที่ดีแล้วก็มันเป็นชิปที่แรงที่สุดในฝั่งของตลาด Android นะครับก็ต้องมาเลือกเป็นตัวนี้นะครับผมเพราะว่า Samsung ประเทศไทยไม่ได้เอาชิป Snapdragon แปดหกห้า Plus เนี่ยมาทำการตลาดในรุ่นอื่นเลยนะครับก็จะมีก็แค่ในรุ่นของ Galaxy Fold สอง ตัวนี้นะครับผมเพราะว่า Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยก็ใช้เป็น Exynos เก้าเก้าศูนย์ นะครับผมหลายคนก็อาจจะมองว่ามันแบบแรงไม่เท่า Snapdragon อะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเนาะแต่สำหรับว่าถ้าเอาจากคะแนนที่มันสูงสุดเนี่ยชิปที่แรงที่สุดในฝั่ง Android อยู่ในตัว Galaxy Fold สอง ตัวนี้นะครับผมใครที่อยากได้ชิปที่แรงที่สุดนะครับก็ต้องมาเลือกเป็น Galaxy Fold นี้แทนนะครับในส่วนของเรื่องของ แรม กันบ้างนะครับ แรมตัว Galaxy Fold ที่ให้มานะครับได้มาเต็มๆนะครับเหมือนตัวท็อปของ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เลยนั่นก็คือตัว สิบสอง จิกนะครับผมแล้วก็ความจุเนี่ยอันนี้เขามีความจุเดียวนะครับความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับมาดูในส่วนของเรื่องของสเปคกล้องกันบ้างนะครับสเปคกล้องนะครับผมตัวกล้องเนี่ยก็จะกล้องหลักนะครับผมจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับผมกล้อง tele นะครับก็จะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลและก็มีกล้อง ultra wide มาให้ก็จะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเช่นกันนะครับในส่วนของกล้องหน้านะครับผมตัวนี้ต้องบอกว่ากล้องหน้ามันมีหน้าสองตัวนะครับมันจะมีหน้าจากตัวหน้าจอที่ขนาด หกจุดสอง นิ้วนะครับผมเนี่ยกล้องหน้าตัวนี้เนี่ยขนาดอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับขนาดเดียวกันเลยนะครับกล้องหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งตัวนั่นคือขนาดอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของสีนะครับผมสีเนี่ยตัวนี้นะครับมีด้วยกันอยู่สองสีนะครับผมที่นำมาขายนะครับผมนั่นคือสี Mystic Black นะครับ Mystic Black เนี่ยก็จะเงาเงาแบบนี้นะฮะเนี่ยจริงๆแล้วดูแบบสีมันดูเข้ากันเข้ากันเลยเนาะเออเป็นสีดำนะครับผมดูเท่ๆไปนะฮะกับอีกหนึ่งสีนะครับผมนั่นคือสีที่เป็นทำการตลาด Samsung ทำการตลาดในปีนี้ค่อนข้างเยอะนะคือ Mystic Bronze นะครับผมสีจะออกทองแดงทองแดงชมพูชมพูสวยๆหน่อยดูหรูๆนิดนึงนะครับผมก็อันนั้นเนี่ยก็น่าจะเหมาะ น่าจะเหมาะสำหรับสีที่สาวๆน่าจะชอบนะครับแบตเตอรี่นะครับผมแม้ว่ามันกางออกมาแล้วมันจะดูบางๆขนาดนี้นะครับแต่ว่าถามว่าแบตเตอรี่ให้มาเท่าไหร่ให้มามากกว่า สี่พัน อีกนะครับนั่นคือ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมก็ถือว่าให้มาไม่ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปกำลังพอดีพอดีนะครับมาถึงคำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยนะครับว่ามันจะมีจอพับได้ไปทำไมนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการพูดถึงไปในคลิปของ Galaxy โฟร์ รุ่นแรกไปแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างว่ามันพับไปเพื่ออะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาบอกอีกรอบก็แล้วกันว่าการพับนะครับผมมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนได้พกแบบแท็บเล็ตแล้วก็พกกับ SmartPhone ไปในตัวการที่เวลาเราพึบพับออกมาเสร็จปุ๊บนะครับก็จะรู้สึกว่าเหมือนเป็น SmartPhone เครื่องหนึ่งที่อาจจะรู้สึกหนากว่าปกตินิดหน่อยนะครับผมด้วยการที่หน้าจอข้างหน้าเนี่ยมันเป็นเต็มขอบเต็มจอมันทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นมือถือเครื่องหนึ่งจริงๆแล้วแต่ถ้าวันไหนตอนไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากดูคอนเทนต์แบบเขาเรียกแน่นๆอ่ะอยากดูแบบเต็มเต็มตานะครับก็เข้ามาข้างในเนี่ยสามารถดูคลิปแบบเต็มๆแบบนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องพกทั้งมือถือพกทั้งแท็บเล็ตเราสามารถดูได้เต็มอิ่มเต็มตาแบบนี้เลยฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสะดวกนะครับที่จะทำให้เราแบบ two in one อ่ะเป็นทั้ง SmartPhone เป็นทั้งแท็บเล็ตภายในตัวได้และอีกหนึ่งเรื่องนะครับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่น่าจะชอบทำงานไปด้วยแล้วก็เสพโซเชียลไปด้วยหรือว่าจำเป็นจะต้องใช้ในแง่ของหลากหลายแอปในเวลาเดียวกันเนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นแบบหน้าจอยาวๆเนี่ยมันจะแบ่งครึ่งบนครึ่งล่างนะครับสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าดูอะไรได้ไม่เต็มดูคอนเทนต์ได้ไม่เต็ม search อะไรก็ได้ไม่เต็มเนี่ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยตอนเนี้ยตี๋โอเปิดข้างหนึ่งเป็น Google นะครับผมเป็นหน้าเบราว์เซอร์ Chrome อยู่อีกด้านหนึ่งเป็น Facebook เนี่ยเอาไว้เล่น Facebook ก็ได้แล้วก็ search ข้อมูลอะไรต่างๆก็ได้ทำให้รู้สึกว่ามันสามารถทำอะไรแบบ multitask ได้มากขึ้นเราทำงานไปด้วยพร้อมกับเสพอย่างอื่นไปด้วยได้มันยืดหยุ่นมีความยืดหยุ่นมากกว่าเดิมนะครับผมและจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถทำทั้งแบ่งหน้าจอครึ่งนึงก็ได้แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยดูได้แบบเต็มๆก็ได้สรุปสามารถใช้ได้สามแอปพร้อมกันเลยแต่จริงๆแต่ตามความคิดตี๋โอแบบนั้นอาจจะตาลายไปนิดนึงแต่มันก็อาจจะมีอาจจะมีคนที่ใช้งานแบบนั้นเปิดไลน์ข้างล่าง Facebook ข้างบนแล้วก็อีกอันนึงทำงานผ่านหน้าเว็บไซต์อะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้ มันช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้คนที่เอามาใช้งานได้มากขึ้นนะครับผม ส่วนใครที่แบบชอบแบ่งหน้าจออันเนี้ยแน่นอนสะใจแน่นอนการที่แบ่งหน้าจอมันสองฝั่งเนี้ยมันแบ่งได้เต็มๆเลยนะครับผมเออเราไม่ต้องซื้อมือถือมาสองเครื่องมาเปิดสองอันนี้อันนี้เราใช้เครื่องเดียวเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟีเจอร์ต่างๆ ทั้งในเรื่องของกล้องนะครับผมในเรื่องของหน้าจอนะครับแล้วก็ดีไซน์ต่างๆที่เปลี่ยนไปนะครับผมเดี๋ยวมาฟังเรื่องของราคากันบ้างนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับผมตัวความจุตัวนี้มีให้ความจุเดียวนะครับผมราคาก็จะมีราคาเดียวเลยนะครับนั่นคือ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับโดยที่ตรงนี้เนี่ยจะมีบริการอะไรแบบว่า Exclusive Exclusive ให้นะครับอย่างเช่น Galaxy Butler นะครับเวลาเครื่องมีปัญหาเราอาจจะได้เครื่องมาใช้ด้วยว่าจะเป็นบริการ Exclusive สำหรับคนที่ซื้อ Galaxy ในราคาสูงๆนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ถือว่ามารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับว่ามันมีอะไรใหม่มันมีอะไรน่าสนใจบ้างอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยก็แล้วกันนะครับจะได้มารู้มาฟังว่ามือถือระดับ เจ็ดหมื่น บาทเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมและอัปเกรดมาจากเดิมยังไงบ้างสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ